สวัสดีพี่เพื่อนนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่562นะครับนี่ครับ EP ที่562นะครับ มีพระเก็บ พระสะสม แบ่งปันนะครับ รายการละ300 บาทนะครับ รายการละ300 บาทนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ562นะครับ องค์แรกนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่าๆเลยนะครับ ดูครับดูเนื้อนะครับ เนื้อเริ่มแตกลายงาแล้วนะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับ เนื้อหลุดนะครับ มีรอยเนื้อหลุด เนื้อล่อนออกไปนะครับ ด้านหลังครับ แห้งนะครับ มีรอยแยะ รอยแตกนะครับ พิมพ์ทรงคมชัดนะครับ หมายเลข1นะครับ หมายเลข2นะเป็นสมเด็จฐานแซมนะครับนี่ครับ ก็เก่านะครับ คมนะครับ คมลึกเลยนะครับ หมายเลข2นะสมเด็จฐานแซมนะครับ หมายเลข3นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับตะกั่วเก่าแห้งเลยนะครับ แห้งซีดเลยนะครับ พระปิดตาเนื้อตะกั่วเก่านะครับนี่ครับ หมายเลข4นะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อเอียนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ หลังยันนะครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ หมายเลข4นะครับ หมายเลข5นะครับ เป็นพระกุนะครับ กุวัดบางยี่หุนนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ หน้าตาคมชัดนะครับ พระกุวัดบางยี่หุนนะครับ เนื้อดินนะครับ หมายเลข6ครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับนี่ครับ รูปหล่อหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ นี่ครับมีรอยตัดช่อด้านล่างนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่นะครับ น่าจะเป็นยุคหลังนะครับ ปู่ทิมนะครับ วัด ละหารไร่นะครับ หมายเลข6หมายเลข7นะครับ เป็นนาคปกนะครับ เนื้อชิ้นตะกั่วเก่านะครับมีไข่ตะกั่วนะครับ หมายเลข7ปก เนื้อชิ้นตะกั่วเก่านะครับหมายเลข7นะครับ ต่อไปหมายเลข8นะครับเป็น หนุมานหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หนุมานหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ ใบนะครับใบหยาบๆด้านล่างนะครับ หนุมานหลวงพ่อกวยเนื้อทองผสมนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับ หมายเลข9นะเป็นพระวัดพับนะครับ พระวัดพับพิมพ์ยืนนะครับ พิมพ์ยืนวันทานะครับเนี่ย ผงเก่านะครับเป็นก้อนๆเป็นเม็ดๆเลยนะครับเนื้อนะครับ หมายเลข10นะครับเป็นพระมเหศวรนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ เป็น มเหศวรหรือว่าสวนสี่นะครับสวนไปสวนมานะครับ ไปกลับมานะครับ กลับด้านกันทั้งสองด้านเลยนะครับสวนกันไปสวนกันมานะครับ พระสวนสี่ครับนะครับมีไข่ วัวนะครับ เก่านะครับ มีไข่วัวตามซอกนะครับเต็มเลยนะครับ พระสวนสี่นะครับเนี่ย ไข่จับแน่นเลยนะครับ พระสวนสี่นะครับ หมายเลข11นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หมายเลข11นะครับ หมายเลข12นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเนี่ย เป็นหล่อโบราณนะครับ เป็นพิมพ์ นั่งบนหลังช้างนะครับ หลวงพ่อเงิน นั่งบนหลังช้างนะครับ หมายเลข13นะครับเป็นหลวงพ่อเกิดนะครับ หลวงพ่อเกิดนะครับ วัดโพแทนนะครับนครนายกรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อเกิดวัดโพแทนนะครับนครนายกนะครับรุ่นแรกนะครับ หมายเลข14นะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับเนื้อออกสีแดงๆนะครับ หลังมีรอยนิ้วมือนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ องค์นี้ออกแดงๆนะครับ หมายเลข15นะครับเป็นซุ้มกอนะครับ ซุ้มกอสภาพใช้นะครับ หน้าตาด้านหน้าลบๆแล้วนะครับ เลี่ยมเปิดหน้าไว้นะครับนะครับ แต่คราบผงคราบกุคราบฝุ่นมีนะครับเนี่ยตรงซอกนะครับ หมายเลข16นะครับเป็นนางพญานะครับ นางพญาเนื้อสีดำนะครับเนี่ยเอาสีดำๆนะครับ หมายเลข16นะครับ หมายเลข17นะครับ เป็นเหรียญ วัดทุ่ง วัดลาดย่านะครับที่ระลึก ผูกพัทธสีมานะครับวัดลาดย่านะครับ2479นะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ หมายเลข18นะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อพิบูลนะครับ ตื้นแต่คมลึกนะครับเหรียญหลวงพ่อพิบูลรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อพิบูลรุ่นแรกนะครับ จึงแห้งๆนะครับ หลวงพ่อพิบูล รุ่นแรกนะครับ หมายเลข19นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับในสภาพใช้นะครับ พ่อเงินวัดบางคลานนะครับสภาพใช้นะครับ หมายเลข20เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานกันนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ มีตัดช่อด้านล่างนะครับ อันนี้21นะครับเป็นพระกิ่งนะครับ เป็นพระกิ่งพิมพ์แต่งนะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ มีจานนะครับ เป็นพระกิ่งพิมพ์แต่งเนื้อเมฆพัด มีจานนะครับเนี่ย แต่งเก่าแล้วนะครับ22นะครับเป็นพระกิ่งกันนะครับ เนื้อทองผสมเก่าๆเลยนะครับ กิ่งเนื้อทองผสมเก่านะครับหมายเลข22นะครับ สภาพสวยนะครับ อันนี้23นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่เฮียงนะครับวัดป่านะครับนี่ครับ หลักยันนะครับ ตาหลวงปู่เฮียงวัดป่านะครับปิดทองเนื้อผงนะครับ24นะครับเป็น รูปหล่อนะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับรูปกิ่งนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ25นะครับเป็น พระผงกระดูกผีนะครับวัดโพนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับผสมกระดูกผีนะครับพระผงกระดูกผีนะครับ วัดโพนะครับเป็นพิมพ์ปิดตานะครับ26นะครับเป็น หลวงปู่ไข่นะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่เนี่ยปากก้านะครับ ปี09นะครับเสา5ปี09นะครับสวยเลยนะครับเหรียญนี้ สวยเดิมนะครับ27นะครับเป็นหลวงพ่อคูณครับ รุ่นรับเสด็จนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับรุ่นรับเสด็จนะครับ นะครับตอกโค้ดนะครับ 28เป็นหลวงพ่อคูณพร้อมกล่องนะครับ เป็นปกมะขามหลวงพ่อคูณ มหาลาภแจกทานนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นปกมะขามนะครับ องค์เล็กๆนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นปกมะขามเนื้อเงินนะครับ ต่อโค้ดสองฝั่งนะครับด้านหน้านะครับ ด้านหลังเขียนหลวงปู่คูณ91นะครับ เป็นเนื้อเงินพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ29ครับเป็นรูปหล่อหลวงปู่คำพันธ์นะครับ บารมี80 ปีนะครับ ปี38นะครับเนี่ยครับ ปู่คำพันธ์ครับนั่งนะครับ เป็นรูปเหมือนนั่งนะครับ แล้วก็มีพญานาคนะครับ มีพญานาคนะครับสองตัวนะครับ ปู่คำพันธ์นะครับนี่ครับ ตอกโค้ดนะครับหน้าอกนะครับ กล่องเดิมเลยนะครับ30นะครับ เป็นปลาตะเพียนนะครับเนี่ย ปลาตะเพียนทิพย์หลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ นะครับอยู่ในซีนเดิมเลยนะครับปลาตะเพียนหลวงปู่ทิม วัดพระขาวนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับปลาตะเพียนหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ พร้อมกล่องเลยนะครับ ปลาตะเพียนทิพย์หลวงปู่ทิมวัดพระขาวเสาห้านะครับ ปี53นะครับ สนใจนะครับช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ